สวัสดีค่ะค่ะวันนี้วันที่สิบเอ็ด เดือนสิงหาคมสองห้าหกห้านะคะ คุณสามีบองชู อู้
ดีครับโมนามู
สวัสดีกับไม้กวาด <laughs> ทำอะไรอยู่คะ
ทำความสะอาดครับ
อ๋อ กวาดบ้าน
ผมช่วยเหลือคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ช่วยเหลือคุณภรรยา วันนี้อากาศดีไหมคะ
อากาศดีใช่
อ่าอากาศ
เย็นสบาย
อากาศดี
ไม่ร้อน
อ่า ไม่ร้อน
มีลม มีลมแรง
อือหือ
มีเมฆเยอะนะครับ
มี มีลมเย็นแล้วก็มีเมฆ
ไม่มีดวงอาทิตย์
ใช่ ไม่มีดวงอาทิตย์
Yes.
<laughs> ใช่ค่ะ
Somewhere in Belgium.
ใช่ นี่ค่ะ บริเวณบ้านสวนของเราตรงนี้ เรามีเก้าอี้นั่งใหม่แล้วค่ะ มีโต๊ะทานอาหารใหม่
ดู
ค่ะ เพราะว่า อันเก่ามัน มันเอ่อ เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะแมลงมันกัดกิน แล้วก็มีเป็นที่อยู่ของงูด้วย อันตรายมาก ๆ เลย
ครับ
คุณภรรยาเลยบอกคุณสามีว่า darling take out everything ไม่เอา เพราะว่างูมันเข้ามานอน ใช่อันตรายแต่อย่างเงี้ยมันสบายเห็นไหมคะ มันโล่ง โล่งและโปร่งสบายจริง ๆ เลย นั่งก็สบายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
Good for for your back นะ นั่งแล้วก็ดีสำหรับดูแล take care เอ่อหลังของเราด้วย นี่ค่ะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ เราก็ พาชมเอ่อ ดอกไม้ค่ะ แล้วก็คุณภรรยาทำอะไรคะ คุณสามี คุณภรรยาปลูกอะไรคะ
ปลูกผักครับ
อ๋อ ปลูกผักใช่ค่ะ ผักกวางตุ้ง เดินไปชี้สิ ผักกวางตุ้งค่ะ ตรงนี้เราปลูกผักกวางตุ้งค่ะ เรา plant ไว้ เราเพาะเมล็ด น่าจะหนึ่งเดือนได้มั้งเนาะ more one month I think and now she grow up คือได้ประมาณนี้เห็นไหมคะเนี่ยเราก็แล้วก็เอามามาเพาะมาปลูกแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ กวางตุ้งของเรากำลัง สดชื่นมากๆค่ะ อากาศดีอะค่ะ เราได้หนึ่งแปลงสองแปลงสามแปลงค่ะนี่ค่ะ แปลงนี้ด้วยน้อยๆนี่ ก็คือสุดท้ายสรุปก็คือ รอบขอบ รอบขอบบ้านของเราก็เต็มไปด้วยพืชผักเกษตรผลไม้ค่ะ
บ้านของเรา
นี่ค่ะ มีหอมแดง มีหอมแดง มีกวางตุ้ง ใช่ไหมคะโมนามู แล้วก็มะละกอเห็นไหมคะ
หอมแดง
ใช่ค่ะมะละกอสวยไหมคะ ดูมะละกอ อ่าฮะมะละกอ ใช่ค่ะ
นี่ต้นเป็น
ส้มโอค่ะ ต้นนี้ที่พี่ประพันธ์ให้มาค่ะ ดาริ่งโชว์พี่ประพันธ์นี่ต้นส้มโอเราสวยมาก ใช่ค่ะ ต้นส้มโอสวยมากๆเลยอะค่ะ งามมากเลย เนี่ยค่ะ น้องแข็งแรงมากๆนี่ค่ะ ใหญ่มากเลย
เมฆ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้มะละกอมะละกอฮอลแลนด์ this one ฮอลแลนด์
อันนี้ฮอลแลนด์
ใช่ค่ะฮอลแลนด์ค่ะ ใช่ อันนี้ก็ตอนเราปลูกมันก็เป็นฮอลแลนด์นะเราก็คิดว่าเป็นฮอลแลนด์แต่ตอนนี้เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะมันสั้นๆเนี่ย แต่อร่อยมากๆค่ะ แต่อันนี้ฮอลแลนด์ชัวร์สวยอร่อยเหลืองแบบอร่อยมากๆค่ะ แล้วก็รอบขอบบ้านของเราตรงนี้ก็มีอะไรบ้างคะ มีกล้วยใช่ไหมคะ darling eggplant walk and eggplant
กล้วย ที่นี่ที่นี่ยก
กล้วยหอม
แม่หอมที่นี่กล้วย
กล้วยหอมเหมือนกันหมดเลย
หอม
กล้วยหอมค่ะ ใช่ค่ะ กล้วยหอม เรามีกล้วยหอม เฉพาะตรงนี้ก็ประมาณสี่เครือค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้หนึ่ง
นี่เรามีมะม่วง
สอง สาม สี่ ค่ะ แล้วก็อะไรคะตรงนี้อะไรคะ
ต้นมะม่วงครับ
อ๋อ มะม่วง แล้วก็ลูกมะม่วง ผลมะม่วง
ใช่
เราได้ทานสองวันได้ทานทีหนึ่งได้ทานทุกวันเลยเนาะ ถุงเอาไว้ห่อฝรั่ง เอ้ยห่อมะม่วง นี่ค่ะ เห็นไหมคะมะละกอของเรานี่ โอ้โห สุดยอดมะละกอค่ะมะละกอแขกดำแขกนวล เอาไว้ทำส้มตำอันนี้มะละกอ darling ชื่อ
ที่เรา
ชื่อมะละกอแขก แขกนวลอ๋อแขกดำเนี่ยค่ะ เราเอาไปส่งที่ที่ไหนนะคะ ร้านอะไรนะคะ
อะไรนะ
ไก่ย่าง ไก่ย่างวิเชียรนั่นแหละเก่งมากๆ
ไก่ย่างวิเชียร
เราเอาไปส่งที่ไก่ย่างวิเชียรค่ะ เอ่อมะละกอแขกดำแขกนวลเนี่ยค่ะ ไก่ย่างวิเชียรตรงปราสาทเราเนี่ยค่ะ ตรงเยื้องๆกับธนาคารธคส ตรงแยกสามแยกไฟแดงซีโค เขาทำอร่อยพี่เขาทำอร่อยมากๆค่ะ ท่านใดสนใจไปอุดหนุนได้นะคะ แล้วก็ได้มะละกอบ้านสวนทรงรักรับประทานด้วยค่ะ เพราะว่าของเรานี้ชัวร์ค่ะ ปลอดสารเคมี เพราะว่าเราเป็นพืชผักเกษตรออร์แกนิกค่ะ ออร์แกนิกทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เอ่อหลักฐานที่เราสามารถพูดได้และการันตีก็เนี่ยค่ะ ออร์แกนิกจริงๆ ฮอร์โมนนม ฮอร์โมนไข่ สังเคราะห์แสงค่ะ เต็มไปหมดเนี่ยค่ะ ฮอร์โมนไข่สังเคราะห์แสงกับฮอร์โมนน้ำซาวข้าวค่ะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เราทำอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมาก แล้วเราก็เอาไปรดต้นไม้ของเราพืชผักเกษตรของเราค่ะ แล้วก็ปุ๋ยขี้วัวค่ะ เราใส่สองอย่าง เนี่ยค่ะ แล้วก็พาชมไหนๆก็ถ่ายวิดีโอแล้ว พาชม เอ่อเขาเรียกอะไรดีอะตอนแรกตั้งใจที่จะซื้อปลาดุกมาเลี้ยงในโอ่ง ปรากฏว่าในโอ่งมันน้ำมันเน่าเร็วมาก ก็เลยเกิดความคิดไอเดียว่าอ่ะเรามีแปลงตรงนี้น้อยๆ ที่เราถอนกล้าออกไปเสร็จแล้วอะค่ะ ก็เลยเอามาทำเป็นเป็นกระชังเล็กๆเนี่ยค่ะ โอ้ย โอเคมือไปโดนขอโทษค่ะ เป็นกระชังเล็กๆเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะ เลี้ยงปลาดุกค่ะ เพราะว่าเราเอาปลาดุกลงสระไม่ได้ เอาลงแล้วเราจะจับมารับประทานลำบาก ทีนี้เราก็เลยมีไอเดียว่า เออ เราทำแบบนี้ดีกว่า แล้วเราก็นี่ค่ะ ลงไปประมาณ ตอนซื้อซื้อมาร้อยตัว แต่เขาตายไปประมาณยี่สิบกว่าตัว น่าจะเหลือเจ็ดสิบได้มั้งคะ เนี่ยค่ะ ก็พอได้รับประทานเนี่ยค่ะ เราไม่ต้องซื้อ นี่ค่ะ ก็ไอเดียของเราเล็กๆน้อยๆ ความสามารถเล็กๆน้อยๆที่เราคิดว่าอ่ะทำแบบนี้แหละ ก็เลย นี่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ บ้านสวนทรงรักหลังน้อย นะคะ คุณสามีค่ะ bye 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 ทุกคนค่ะ สวัสดีทั้งไม้ <laughs> กับไม้กวาดตั้งแต่แรกจนจบ โอ้โห ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ